Across the Spider-Verse ภาคนี้เนี่ยนะครับ ผมบอกเลยว่าผมชอบตัวละครมิเกลที่สุดละเขาดูเป็น Spider-Man ที่มีความเป็นผู้นำสูงมาก ดูน่าเกรงขามน่ายำเกรงแล้วก็ดูน่ากลัวด้วย ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้จักตัวตนของมิเกลเนี่ยเราจะมองว่าเฮ้ยเหมือน Spider-Man ตัวร้ายเลยจริงๆไม่ใช่นะฮะจริงๆแล้วเขาก็เป็น Spider-Man ฝั่งดีนี่แหละเป็นพระเอกนี่แหละแต่ว่าเหมือนตัวร้ายเฉยๆนะและยิ่งมามีปัญหากับไมล์ในหนังเรื่องนี้นะก็แบบยิ่งดูเหมือนตัวร้ายเข้าไปใหญ่นะอันนี้คือผมไม่ได้ spoil นะก็คือตัวอย่างเนี่ยมันสื่อออกมาแบบนี้จริงๆนะฮะเราจะเห็นได้ว่าฉากที่มิเกลพยายามจะหยุดไมล์ในเรื่องอะไรสักอย่างเนี่ยเหมือนที่เขาต่อสู้กันเนี่ยคลับคล้ายคลับคาว่ามิเกลเนี่ยจะเป็นตัวร้ายถูกไหมแต่จริงๆไม่ใช่นะฮะ Spider-Man ทุกตัวเนี่ยเป็นพระเอกทุกตัวนะมิเกลที่ผมชอบเขาก็คือหนึ่งแหละเขามีความเป็นผู้นำที่สูงมากมีความลึกลับและก็มีความน่าค้นหาอยู่ในตัวอาจจะดูโหดๆไปสักนิดอารมณ์แบบแวมไพร์หน่อยๆเพราะว่าเขามีกรงเล็บถูกไหมแต่ว่ามิเกลเนี่ยเขาก็ไม่ใช่คนที่ใจร้ายอะไรนะฮะในทางกลับกันเป็นคนที่จิตใจดีเสียด้วยซ้ำแต่ที่มันทำให้ผมรู้สึกชอบมิเกลมากๆเลยก็คือความเท่ของเขาเนี่ยแหละฮะความนิ่งความสุขุมความเป็นผู้นำที่เหนือทุกคนทุกตัวเลยอ่ะในจักรวาลของ Spider-Man นะให้ตายเถอะผมนี่ลืมปีเตอร์ปาร์เกอร์ไปเลยลืมไมล์มอราเลสลืมเกวนสเตซี่ไปเลยในตอนที่มิเกลโผล่เข้ามาในฉากคือเป็นตัวละครที่แบบโคตรแย่งซีนผมบอกให้ถึงแม้ว่าเขาจะออกฉากมาน้อยกว่าไมล์น้อยกว่าเกวนก็ตามนะแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมโคตรชอบตัวนี้ที่สุดแล้วในหนังเรื่องนี้นะก็โดยรวมในหนังเรื่องนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆผมขอบอกเลยว่าสนุกดีฮะสนุกมากด้วยถึงแม้ว่ามันจะดูแบบยุ่งเหยิงดูเกินเลยเกินเหตุดูอีลุงตุงนางก็ตามมาแต่ว่ามันก็สนุกดีนะคืออย่างนี้ครับเพื่อนๆมันดูลงตัวเอาอย่างนี้แล้วกันลงตัวในที่นี้ก็คือพวกอารมณ์ดราม่าความตลกปกฮาเนื้อเรื่องที่แบบซีเรียสซีเรียสตัวละครที่หลากหลาย Spider-Man ที่แบบเยอะมากๆมารวมตัวกันในหนังเรื่องนี้เรื่องเดียวนี่คือแบบหนังเขาเล่าเรื่องออกมาได้ดีฮะมันลงตัวดีนะถึงแม้ว่าเส้นเรื่องจักรวาลต่างๆมันจะดูยุ่งเหยิงก็ตามนะฮะก็สนุกดีฮะเป็นแอนิเมชันที่ดูได้เพลินๆนะสำหรับใครที่เป็นแฟน Spider-Man เนี่ยผมบอกเลยว่าห้ามพลาดนะต้องดูในโรงเท่านั้นนะเพราะว่า Spider-Man เยอะจริงๆนะแต่ให้ตายถึง Spider-Man จะเยอะยังไงถึงจะมีปีเตอร์ปาร์เกอร์ถึงเราจะได้เห็น Easter egg มากมายนะแต่ผมก็ไม่เปลี่ยนใจจากมิเกลอยู่ดีฮะเพราะว่าผมชอบ Spider-Man ตัวนี้มากๆดูโหดดูดิบดูเท่แม่งโคตรชอบเลยโหโดนใจผมชิบหายนะชอบมากผมจะพูดถึงข้อดีในหนังเรื่องนี้ก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆข้อดีก็คือหนึ่งแหละภาพสวย Spider-Man เยอะนะโอ้โหแบบไปดู Spider-Man แบบจุกๆเลยฮะคุ้มแล้วไปดู Spider-Man อย่างเดียวก็คุ้มแล้ว Spider-Man โคตรเยอะในจักรวาลของแบบ Spider-Verse นะคือมันจะมีชื่อเรียกนะเรียกจักรวาลของ Spider-Man นะแต่ว่าชื่อโคตรยาวเลย <laughs> นะเรียก Spider-Verse แล้วกันง่ายดีเนาะแล้วก็การเดินเรื่องเล่าเรื่องเนี่ยผมถือว่าสนุกดีนะภาพสวยหนังเอา ปมดราม่าความรักของเพื่อนก็ดี ความรักของพ่อของแม่ก็ดี ปัญหาต่างๆ นานาที่มันเกิดขึ้นในจักรวาลต่างๆ ก็ดี ความยุ่งยาก ความยุ่งเหยิงในเรื่องราวทุกอย่างมันเอามารวมๆกันได้ลงตัวผมมองนะว่ามันก็สนุกดีอะมันสนุกดีมันเพลินดีนะ แล้วก็มีช่วงที่แบบว้าวนิดหน่อยนะสำหรับผมนะ ผมก็ไม่ได้อินอะไรมากมาย ใช้คำว่าว้าวได้เลยนะ โอเค หนังทำให้ผมว้าวได้ ผมรู้สึกว้าวนะ แต่ว่าก็ไม่ได้แบบว้าวมากอะแต่ว่ามันก็ว้าวฮะถือว่าสอบผ่านนะ ในเนื้อเรื่องการเดินเรื่องนะแล้วก็เรื่องราวต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นในหนังเรื่องนี้นะ ผมบอกเลยว่ามันยิ่งใหญ่กว่าภาคแรก ภาคแรกก็คือเป็นภาคของ Miles Morales นะฮะ เราจะไม่นับไอ้เวอร์ชั่นคนแสดงนะ เราจะนับแค่ภาค 1 แล้วก็ภาคนี้คือภาค 2 นะฮะ เป็นภาคต่อจากของ Spider-Verse ของ Miles Morales นะครับ และถามว่าถ้าเราไม่ดูภาคแรกมาแล้วเรามาดูหนังเรื่องนี้เลย มันจะมีปัญหาไหม มีฮะเพื่อนๆ ผมแนะนำให้เพื่อนๆดูภาคแรกให้เข้าใจก่อนนะฮะ แล้วพอเพื่อนๆมาดูภาคนี้เนี่ยเพื่อนๆจะ get ในตัวของ Miles Morales มากขึ้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับ Miles กันแน่ แล้ว Miles มีปัญหาอะไรกับมิเกลที่เป็นหัวหน้าใหญ่ของ Spider-Man ทั้งหลายนะฮะ ถ้าเพื่อนๆดูภาคแรกมาเนี่ยเพื่อนๆจะ get แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ดูภาคแรกมาเนี่ยเพื่อนๆจะงงเล็กน้อยนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับ Miles นะฮะ เอางี้เลยกันผมจะทวนเนื้อเรื่องจากภาคแรกให้เพื่อนๆฟังนิดนึงนะฮะพอสังเขปนะฮะตามจริงแล้วตามเส้นเรื่องตามมิติจักรวาลเวลาต่างๆของ Spider-Verse เนี่ย Miles Morales เนี่ยเขาไม่ควรที่จะเป็น Spider-Man ตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับ เพราะอย่าลืมนะว่าในจักรวาลของ Miles เนี่ยมีปีเตอร์พาร์เกอร์อยู่ถูกไหมปีเตอร์พาร์เกอร์เขาทำหน้าที่เป็น Spider-Man อยู่ในจักรวาลของ Miles ถูกไหมฮะและ Miles เนี่ยจะไม่ได้เป็น Spider-Man แต่ที่ Miles เขาเป็น Spider-Man เนี่ยมันก็เกิดจากมันมีตัวแมงมุมตัวหนึ่งอ่ะที่มันมาจาก Earth 42 ก็คือมาจากจักรวาลอื่นมันมากัดไมล์เข้าไมล์ก็เลยได้เป็น Spider-Man แล้วส่งผลทำให้ปีเตอร์พาร์เกอร์ในจักรวาลของไมล์ต้องตายจากภาคแรกนะ อันนี้เรื่องจากภาคแรกนะฮะ ทีนี้มันก็เลยแบบเป็นปัญหายุ่งเหยิงมาโดยตลอดนะฮะ และปัญหาตรงนั้นเนี่ยก็นำมาสู่หนังเรื่องนี้ Across the Spider-Verse ภาคนี้นะที่เพื่อนๆจะได้ดูกันนะฮะ ส่วนข้อเสียของหนังเรื่องนี้ผมมองว่ามันตัดจบแบบน่าเกลียดมากอะอารมณ์แบบพระนางกำลังจะได้กันแล้วแล้วแบบตัดจบชึบอะไรเงี้ย Across the Spider-Verse ทำร้ายคนดูเกินไปหรือเปล่า คืออะไรอะกำลังจะไคลแม็กเลยอะแล้วจะอยู่ดีๆคือแบบมาตัดจบชึบโอ้โห ผมนึกถึง Avenger Infinity War แล้วก็ Fast X เลยอะถ้าเพื่อนๆได้ดู Fast X กับ Infinity War ไปเนี่ยจะเข้าใจความรู้สึกเลยคือแบบอะไรของมึงเนี่ย ค้างคาชิบหายเนี่ยมึงมาตัดจบอะไรของมึงเนี่ย เฮ้ย อยากดูต่อ อยากจะรู้ว่าเนื้อเรื่องมันจะเป็นยังไง แล้วมันจะจบยังไง ความยุ่งเหยิงตรงนี้มันจะมีทางแก้ไขไหม ผมเลยแบบเฮ้ยในใจหลายรอบเลย <laughs> อะไรของมึงเนี่ยนะเป็นสิ่งที่ผมไม่ชอบที่สุดแล้ว ดูหนังแบบค้างคานี่ไม่ชอบมากเลยว่ะ นี่คือข้อเสียที่ผมให้มันเป็นข้อเสียนะตรงเนี้ย คือมันจบแบบอีหยังวะแบบจบชึบเลยอ่ะ แล้วทีนี้คำถามคือเราจะได้ดูเมื่อไหร่ ก็ได้ยินมาว่า ปีหน้าเนี่ยนะเพื่อนๆนะโอ้โหปีหน้าเลยเหรอวะปีหน้าก็ได้ยินว่าช่วงต้นปีนะแต่ไม่รู้ว่าเดือนไหนนะปีหน้าได้ดูแน่ช่วงต้นปีเขาบอกงี้นะโอ้โหรอปีหน้าเลยเหรอ เอารอเขารอ แต่ที่ไม่ชอบก็คือมึงมาตัดจบแบบนี้นั่นแหละโอ้โหมันไม่จบมันค้างคามากนะให้เป็นข้อเสียก็แล้วกันนะฮะสำหรับเรื่องตรงนี้นะส่วนอย่างอื่นผมมองว่าเป็นสิ่งที่ดีหมดนะหนังเล่าเรื่องดีมากแล้วก็หนังสนุกมากนะเนื้อเรื่องก็เข้มข้นนะสุดๆไปเลยครับเพื่อนๆนี่ผมคิดในใจอยู่นะว่าพรุ่งนี้เฮ้ย จะไปย้ำรอบ2ดีไหมวะนะคิดอยู่นะอาจจะไปย้ำรอบ2นะเพื่อนๆเพราะว่ามันสนุกจริงๆนะอยากให้เพื่อนๆลองไปดูนะคือ Spider-Man ยังไงก็คือ Spider-Man นั่นแหละ Spider-Man ทุกตัวในจักรวาลทุกจักรวาลเนี่ยแน่นอนแหละเป็นพระเอกอยู่แล้วแน่นอน Spider-Man เป็นคนดีอยู่แล้วแต่เหตุผลของไมล์ก็ดีและเหตุผลของหัวหน้าอย่างมิเกลก็ดีนะซึ่งมันขัดกันอยู่ในตอนนี้ทั้งไมล์กับมิเกลเองเนี่ยไม่ลงรอยกันถูกต้องไหมฮะคนดูอย่างผมถ้าให้ถามผมนะผมเข้าใจทั้งสองฝ่ายเลยไมล์เขาก็มีเหตุผลของไมล์ที่มันฟังขึ้น อันนี้ผมเข้าใจไมล์เลยและมิเกลเองผมก็เข้าใจในฐานะที่เป็นทั้งผู้นำเป็นทั้งคนที่ผ่านประสบการณ์อันโชกโชนกว่าไมล์มามากกว่าผมก็เข้าใจมิเกลดีทั้งสองฝ่ายมีเหตุผลของแต่ละฝ่ายมันยากกว่าถ้าจะให้เลือกพรรคเลือกพวกนะระหว่างมิเกลกับไมล์แต่ถ้าให้ผมเลือกผมเลือกข้างมิเกลว่ะแต่เราก็ไม่รู้ไงว่าไมล์จะคิดถูกไหมหรือมิเกลจะคิดผิดตรงนี้ก็ไม่รู้ได้แต่ว่ามิเกลเนี่ยเขาเคยมีประสบการณ์ในเรื่อง multiverse มาก่อนแต่ไมล์เนี่ยไม่มีไมล์เนี่ยเขายังเป็นเด็กอยู่แต่เขามีความเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ไมล์เนี่ยสามารถช่วยทุกคนแล้วก็สามารถช่วย multiverse ได้อันนี้คือความคิดของไมล์คือเหตุผลของไมล์นะฮะแต่ในทางกลับกันคือมิเกลเนี่ยประสบการณ์ของเขาคือไม่สามารถทำแบบนั้นได้แน่นอนละมันต้องเลือกเราจะเลือกช่วยคนหนึ่งคนหรือว่าเราจะเลือกช่วยคนทั้งจักรวาลตรงนี้มันทำให้ผมคิดถึงหนังเรื่อง The Flash อะที่กำลังจะเข้าโรงกลางเดือนนี้เนี่ยนะครับตอนที่บรูซเวนบอกกับ The Flash ใช่ไหมว่าจะกลับไปเปลี่ยนแปลงอดีตในตัวอย่างของ The Flash อะนะถ้าเกิดว่าเรากลับไปแก้ไขอดีตของเราแล้วตัวของเราในวันนี้จะเป็นยังไงตัวของเราในวันนี้จะยังคงเป็นตัวของเราอยู่ไหมเพราะอย่าลืมนะว่าเราเป็นเราในวันนี้เราแข็งแกร่งในวันนี้ได้เนี่ยก็เพราะว่าเรื่องราวในอดีตล้วนๆสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นจากอดีตล้วนๆมันทำให้เราเป็นเราในวันนี้ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่ามันน่าจะเหมือนกันทั้งจักรวาล DC แล้วก็จักรวาล Marvel นะตรงนี้ผมคิดว่ามันน่าจะคล้ายๆกันนี่คือสิ่งที่ทำให้ผมอยู่ข้างมิเกลทำให้ผมเลือกที่จะเชื่อว่ามิเกลเนี่ยคิดถูกนะฮะแต่ผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นแค่การคาดเดาทฤษฎีของผมเฉยๆซึ่งผมมองว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้นะทั้ง multiverse อะไรประมาณนี้ตรงนี้มิเกลทำมาแล้วเขาบอกว่าเขาผ่านมาทุกอย่างแล้วมันไม่มีทางเป็นไปได้และไมล์เองกำลังจะทำให้เส้นเรื่องทุกอย่างที่ Spider-Man เกี่ยวข้องกันทุกมิติเนี่ยพังทลายลงมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าในตัวอย่างที่เราเห็นถูกไหมครับเพื่อนๆทำไมมิเกลถึงสั่งให้ Spider-Man ทุกตัวเนี่ยจับไมล์เอาไว้เพื่อไม่ให้ไมล์เนี่ยทำบางสิ่งบางอย่างที่มิเกลมองว่ามันจะเป็นอันตรายต่อเส้นเรื่องหรือเส้นเวลาของ Spider-Man ทุกตัวในจักรวาล Spider-Verse อะไรเงี้ยแล้วไมล์อ่ะตอนสุดท้ายนะโอ้โห ไปดูเอง เพื่อนๆต้องไปดูเอง มันเป็นอะไรที่แบบอีลุงตุงนางยุ่งเหยิงไปหมดแต่แบบทั้งที่มันอีลุงตุงนางทั้งที่มันยุ่งเหยิงนะเพื่อนๆมันกลับสนุกแบบยังบอกไม่ถูกว่ะประมาณนี้เนื้อเรื่องมันจะประมาณนี้นะมันก็ไม่เชิงว่า spoil นะเพราะว่าใน trailer มันก็บอกชัดเจนว่ามิเกลกับไมล์เนี่ยขัดแย้งกันในเรื่องอุดมการณ์ในเรื่องเหตุผลบางอย่างที่ไม่ลงตัวกันนะตรงนี้เพื่อนๆต้องไปดูเองนะครับว่ามันเป็นเหตุผลอะไรนะแล้วไมล์ที่มีความเชื่อว่าเขาสามารถช่วยทุกอย่างช่วยทุกคนได้เนี่ยมันจะไปต่อยังไงตรงนี้แหละที่ผมอยากจะรู้ในหนังภาคต่อไปนะก็คงต้องรอติดตามชมกันต่อไปแหละครับเพื่อนๆเนาะ รอก็รอ เฮ้ยนะนานมากปีหน้านะ และสำหรับคะแนนที่ผมจะให้กับหนังเรื่องนี้เนี่ยนะครับผมขอให้คะแนนหนังที่8เต็ม10คะแนนก็แล้วกันครับไอ้2คะแนนที่หักไม่ใช่อะไรนะหักหลักๆเลยก็คือมันมาตัดจบแบบนี้นี่แหละผมไม่ชอบมากเลยมันค้างคามากไม่รู้ว่าคืนนี้จะนอนหลับไหมนะเพราะว่าโอ้โห กูอยากดูต่ออ่ะนะแล้วก็ไม่ชอบตรงที่ Spider-Man มันมาตีกันนี่แหละก็ไม่เชิงว่าตีกันคือ Spider-Man มันมาหักกันอ่ะตรงที่ไมล์ก็เหตุผลของไมล์มิเกลก็เหตุผลของมิเกลนะแต่ก็ดูเหมือนว่าไมล์เนี่ยจะตัวคนเดียวนะ ก็ต้องติดตามภาคต่อไปนะว่าไมล์เนี่ยจะหาทางออกทางแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้หรือไม่นะแล้วมิเกลจะเอายังไงกับไมล์กันแน่นะจะจัดการยังไงกับไมล์นะเพราะว่าดูทรงแล้วเนี่ยไมล์สู้มิเกลไม่ได้หรอกถ้าให้เอาตัวต่อตัวนะแต่มันก็ไม่แน่ว่ะเพราะว่าไมล์เนี่ยเขามีไฟฟ้าถูกไหม ไมล์มันมีไฟฟ้าแล้วก็มันสามารถล่องหนได้ 50-50 เนาะเพราะว่า Spider-Man เนี่ยยังไงก็คือ Spider-Man อะเลขอย่างพวกเขาก็คือ Spider-Man เหมือนกันนะก็ไม่น่าจะเอากันตาย <laughs> เนาะแต่ว่ามิเกลเขาเล่นแรงเหมือนกันนะเว้ยโอ้โหมิเกลนี่โหดมากเป็นตัวละครที่ผมชอบมากเลยโอ้โห อย่างเท่นะ8คะแนนในคือนี่คือผมให้เนื้อเรื่องให้ตัวละครที่ผมชอบแล้วก็สำหรับทุกอย่างที่เขาเล่าเรื่องได้สนุกอ่ะมันกลมกล่อมดีนะส่วน2คะแนนที่หักนี่ก็คือหักที่หนังมันจบแบบนี้นะผมหัก2คะแนนไปเลยล้วนๆนะไม่ชอบมากเป็นอะไรที่ค้างคามากนะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันครับเพื่อนๆสำหรับการรีวิวหนังเรื่อง Across the Spider-Verse นะฮะก็ติดตามชมนู่นปีหน้านะฮะภาคต่อไปกันแล้วกันครับเพื่อนๆ